ไบโพล่าคืออะไร ไบโพล่าหรือโรคอารมณ์สองขั้ว ผู้ป่วยจะมีอาการซึมเศร้าสลับกับอารมณ์ดีผิดปกติเป็นช่วงๆ โดยช่วงที่ว่านี้คือเป็นสัปดาห์ ไม่ใช่เป็นชั่วโมง วันสองวัน หรืออารมณ์แปรปรวนกระทันหัน อย่างที่หลายๆคนเข้าใจ โดยอาการจะมีอยู่2รูปแบบคือ ภาวะอารมณ์ดีผิดปกติ หรือ Mania Episode ผู้ป่วยจะมีอาการอารมณ์ดี ร่าเริงเกินไป คิดเร็ว พูดมาก พูดเร็ว หงุดหงิดง่าย รู้สึกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มีความต้องการทางเพศสูง ตัดสินใจได้ไม่ดี ไม่มีเหตุผล ภาวะซึมเศร้า Depressive Episode ผู้ป่วยจะมีอาการซึมเศร้า มองโลกในแง่ร้าย ไม่สดชื่น ไม่มีสมาธิ เก็บตัว นอนมากหรือนอนน้อยเกินไป ร้องไห้ง่าย รู้สึกไร้ค่า ไม่มีสมาธิ เบื่อ ท้อแท้ สิ้นหวัง หรือแม้กระทั่งคิดฆ่าตัวตาย สาเหตุของไบโพล่าเกิดจากอะไร สาเหตุของไบโพล่าแบ่งเป็น 3 ปัจจัยหลักๆ คือ ทางชีวภาพ ทางพันธุกรรม และปัจจัยอื่นๆ ในทางชีวภาพ เกิดจากความไม่สมดุลของสารเคมีในสมอง ทางพันธุกรรม มีญาติที่ป่วยเป็นโรคนี้หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติทางอารมณ์ ปัจจัยอื่นๆ อาจเกิดจากความเครียด การถูกกระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง รวมไปถึงการใช้สารเสพติด วิธีการรักษา รักษาด้วยยา เพื่อปรับสารเคมีในสมองให้กลับสู่ภาวะปกติ รับการปรึกษาจากจิตแพทย์ และทำจิตบำบัด ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคความผิดปกติทางจิตและอารมณ์ ข้อห้าม ห้ามขาดยา ห้ามอดนอน พักผ่อนให้เพียงพอ ห้ามใช้สารเสพติด ทั้งนี้ควรได้รับความร่วมมือจากคนใกล้ชิดโดยสังเกต ทำความเข้าใจ ดูแล และให้กำลังใจที่ดีแก่ผู้ป่วย เพื่อสุขภาพจิตที่ดีของคนในสังคม สนับสนุนเนื้อหาโดย สนุก .com.